อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้าน กัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มี ปาฏิหาริย์ EOD นะครับ ก็จะเป็นทรง พิมพ์เสมานะล้วนๆเลยเสมาร้อยเสมา8รอบนะ ใครที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร อยากเก็บทรงนี้แต่แบบไม่ไหวเสมา8รอบแบบราคาแรงเกินอะไรเงี้ยไม่ไหวก็มาอันนี้นะพี่นะ เพราะว่าอันนี้ยังถูกอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้ชมนะฮะ ส่วนใครรอคลิปจัดอันดับนะผมก็ รอสักครู่นะ เดี๋ยวเคลียร์ พระ รีวิวพระที่กำลังจะเข้ามาทั้งหมดก่อนนะ แล้วก็จะหาเวลาจัดให้นะครับ ซึ่งก็จะจัดเองนี่แหละนะฮะ โดนด่าแน่นอนนะ <laughs> มันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรไม่ถูกใจคนอื่นบ้างนะฮะ แน่นอนเลย ชัวร์ <laughs> ทำใจรอนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่ได้10รุ่นนะพี่นะ เพราะว่า 10 รุ่นมันดูเยอะไปนะฮะ เอาที่แบบเราเห็นๆเนี่ย ทุกวันทุกวัน เดี๋ยวจัดให้ดูนะว่าปีที่แล้วเนี่ยรุ่นไหน แบบขายได้ แล้วก็ราคาขึ้น แล้วก็นิยมอะไรเงี้ย ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมารอดูนะฮะ อ่ะ ว่ากันด้วยเรื่องนี้ก่อน เสมา นี่ หน้ากล่องจะเขียนแบบนี้นะ กองบุญปาฏิหาริย์นะฮะ นี่กองบุญปาฏิหาริย์หรือว่าเรียกว่า ปาฏิหาริย์ EOD นะครับ ก็คือทีม EOD เป็นคนสร้างนะ อันนี้ก็ออกมาเมื่อ เดือนธันวา ปลายเดือนธันวานะครับผม ชึบ คือมีทั้งหมดประมาณ10พิมพ์นะ แต่ว่าที่นิยมแล้วก็ราคา เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นกว่า พิมพ์อื่นก็คงจะเป็นพิมพ์นี้นะฮะ ก็จะเป็นพิมพ์ เสมา8รอบนะ ซึ่งเหมือน นะก็คือคล้ายๆแหละ แต่ด้านหลังก็ไม่เหมือนนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้ออะไร น่าจะเป็นทองเหลืองปะ น่าจะใช่นะ น่าจะทองเหลืองนะครับ เท่าที่ดูสายตา อ่ะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า เอ๊ะ เหมือนยังไง นี่ แต่อันนี้ นี่ อันนี้เป็น เสมา8รอบนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเสมา EOD แล้วกัน จะได้ไม่งงกันเนาะ นี่ อันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังเสมา8รอบปี 60 จะเป็นแบบนี้นะฮะ หลังยัน แบบนี้ ส่วน ปี 65 เนี่ย นี่จะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผม นี่ มาดูทีละจุดนะฮะ ซึ่งคือด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับ ของเสมา8รอบนะก็จะต่างกันตรง บัวนี้นิดหน่อยซุ้มโค้งนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่ จมูกสวยนะ มีต่อคำว่าพัดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ นี่ อันนี้เป็นซุ้มโค้งเขาเรียกว่าอะไร เสมาด้านล่างนะฮะ แล้วก็ตัวอักษรตรงนี้ก็จะต่างออกไปหน่อยนะครับเท่าที่ดู ส่วนพิมพ์ที่แกะนี่ก็แกะขึ้นมาใหม่นะครับแต่ก็รายละเอียดคล้ายๆเดิม มีต่างกันบ้างเล็กน้อยนะรายละเอียดพวกมืออะไรพวกนี้ก็จะคมกว่า รุ่นเดิมหน่อยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่ต่อปาฏิหาริย์ตรงนี้นี่มียันอย่างนี้นะฮะ มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโค้ดตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ นี่มีอันนี้น่าจะเป็นโค้ด101ปีนะอันนี้นะ แล้วก็มีว ทปะ ตอกวัดอ๋อวททวัดทหารนะฮะ ส่วนจริงตรงนี้ตอก2564นะคือทำตั้งแต่2564แต่ออกมาตอนเดือนธันวาคม2565นะพระราชมงคลโอเค ก็ประมาณนี้นะฮะชินิงอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะ เดี๋ยวมาดู ว่ามี ได้มากี่องค์นะฮะคือจะได้มาเป็นเนื้อล่างๆทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่า อันนี้ไปเหมามา โอ้อันนี้ ทองเหลืองอันนี้สัตตะแน่นอนอย่างนี้ใช่เลยอ้าวไม่มีตอกสอเสือเหรอหรือว่าเราลืม อ๋อนี่ไงสอเสือลืม อันนี้เป็นเนื้อสัตตะนะพี่โทษทีนะอันนี้เนื้อสัตตะนะ ราคาบางๆเลยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะปล่อยเท่าไหร่แต่ว่า ไม่น่าจะเกิน400ประมาณนี้นะ ไม่น่าจะเกินนะ ยังไงก็ลองทักมาถามดูนะทุกองค์เลย ลองดู อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนี่ตอกทองทอรอจมูกสวย นะด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะเลขอันนี้เป็นเลข4หลักนะฮะ2545นะฮะ2545โอเค อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองลองดูซิมีอะไรอีก อันนี้น่าจะกล่องแตก ส่วนใหญ่ กล่องอะเขี้ยวจะแตกนะพี่มันไม่ได้ทนขนาดนั้นนะผม ใครได้กล่องเขี้ยวแตกไปก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ คือเป็นเกือบทุก แทบจะทุกองค์นะผมจะแบบ เขี้ยวแตกบ้างอะไรบ้างก็ เป็นปกตินะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นทองแดงผิวไฟนะอันนี้ ทองแดงนะฮะนี่ทองแดงจมูกสวย นี่ด้านหลังนะฮะเลข1036นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะ ดูดิถ้าสมมุติแบบ มีเสมา8รอบนะเยอะอย่างนี้นะ หมายถึงว่าเสมา8รอบปี60เยอะอย่างนี้โอ้รวยเลย <laughs> เพราะอันนี้ยังราคาหลักร้อยอยู่นะ เสมา8รอบก็ใครไหวก็ลองดูนะพี่เพราะว่าราคาตอนนี้ก็หลักพัน 7,000 6,000 7,000 8,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อันนี้เป็นเนื้อสัตตะอีก1องค์ นะครับเป็น2ละ อันนี้เนื้อทองเหลืองอีก1องค์นะฮะ คือทุกองค์เนี่ย จมูกน่าจะสวยหมดนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่นะ น่าจะทำมาบล็อกจมูกน่าจะสวย1104นะฮะ ถ้าเสมา8รอบเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบแตะๆยุบๆหน่อยเป็นแบบ หาสวยๆคมๆกิ๊บๆเลยนะค่อนข้างยากนะ ทองเหลืองมี2องค์นะ คือเนื้อล่างล้วนเลย นะ เนื้อล่างล้วนอันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะฮะทองแดงผิวไฟ จมูกสวยนะครับ เลข1909โอ้เลขสวยนะองค์นี้นะนี่ ใครอยากได้นะรีบทักมาเลยนะพี่หรือว่าอยากได้แบบอย่างละเนื้ออะไรเงี้ยลองทักมาได้เลยเพราะว่าตอนนี้มีอย่างละ2แล้ว <laughs> อย่างละ2แล้ว อันนี้ก็เนื้อสัตตะนะมี3องค์แล้วดูจมูกดิ เห็นไหมจมูกสวยทุกองค์นะครับจมูกสวยทุกองค์เลย เลข1613นะครับผมนะเนื้อสัตตะมามี3ละ มี3ละ ชดึบโอ้เนื้อทองเหลืองนี่สวยจริงนะเนื้อทองเหลืองมาอีก1นะครับเป็น4แสดงว่า อย่างละ3องค์แน่เลย1312น่าจะใช่แล้วล่ะ <laughs> มาขนาดนี้แล้วก็ นะฮะ มาขนาดนี้แล้วก็ เอาไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นเนื้อสัตตะอีก1องค์ แสดงว่ามีเนื้อสัตตะทั้งหมด4นะทองแดง2นะทองแดงผิวไฟ2แล้วก็ทองเหลือง3นะครับผม เอาเข้าไป อันนี้เลข2หลักเอ้ย3หลักซะด้วยเลขสวยด้วยนะ282นะฮะ จริงๆเลขโค้ดน้อยเนี่ยก็จริงๆมันอัพราคาได้ด้วยนะ <laughs> แต่ว่าก็เท่าเดิมแล้วกันนะฮะนี่ ก็ให้ดูเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ เสมา 8 รอบกับเสมา EOD นะครับ ก็มีความ หน้าข้างหน้านี่มีความละไม้คล้ายกันนะฮะค่อนข้างมากนะฮะ ถ้าใครชอบทรงนี้อยากได้เบาๆถูกๆหลักร้อยอะไรเงี้ยก็ลองทักมาคุยดูนะพี่นะส่วนใครอยากแบบเก็บแบบ ยอดนิยมไปเลยจบๆนี่ก็เสมา 8 รอบปี 60นะก็ทักมาได้นะพี่นะ ซึ่งหายากแล้วนะแล้วก็ ปล่อยไปเยอะอยู่ว่าจะหาเก็บแล้วจะไม่ปล่อยละ <laughs> ปล่อยไปถูกซื้อกลับมาแพงทุกทีนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะพี่เนาะโอเคนะฮะ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะแล้วก็ใครอยากได้องค์ไหน อยากจะยกจะ เอาองค์เดียวเอา3องค์เลยเอาหมดเลยอะไรเงี้ยก็ทักมาได้เลยส่วนรุ่นเจ้าสัวที่ลงไปเมื่อวานก็หมดแล้วนะไม่ต้องทักมาแล้วหมดก็ยังโดนเหมาไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเจ้าสัวมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ใหม่นะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
คลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ